โอ้ยสวยจังเลยลูก แม่แม่ เอฟ ซี ให้กี่คะแนนคะภาพนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะท่านใดสนใจทักข้อความมาได้เลยค่ะ จึงมาก ไป ชืบ เลิศสวยมากค่ะคุณลูกค่ะ โอ้โห อ่า อืมค่อยๆนะลูกติติติเออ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 สวย เริ่มมีสีสันค่ะเริ่มมีสีสันจึ๊บอ่าเหลืองมาแล้วค่ะเหลืองมาแล้วจึ๊บ โอ้โห สีเหลืองเริ่มมาแล้ว สีก็ไม่ค่อยติด อ่านะคะแกมเหลืองอุ้ยสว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 ย โอ้โห อ๋อดอกไม้สีเหลืองเป็นพุ่มๆกอกอเป็นจุดเป็นจุดเป็นหย่อมเป็นหย่อมให้ดูมีอะไรอะไรนะคะเหมือนแบบจะดอกน้อยเออพอแล้วอ้วนเป็นหย่อมเป็นหย่อมนั่นแหละเออสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมาดูเป็นชั้นๆสวยๆสวย ถ่ายไม่ทันมัวแต่พูดนะคะโค้งมาแล้ว พี่ช้างกำลังจะมาแล้วนะคะพี่ช้างกำลังจะมา อยู่ในภาพสวยๆนี้แล้ว ค่อยๆนะคะคุณลูก ค่อยๆค่อยๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆต่อไปจะเป็นหะเอาขาแม่ก็แซวไปเป็นหางแล้วทีนี้อ่าเลิศ ขามาดีนะคะทางขวารอดูทางซ้ายค่ะ <laughs> จึ๊บโอเคอุ้ยหางยาวหางช้างหรือว่าหางว่าวคะนี่ <laughs> ไปค่ะชึบโอเค อ่าจึ๊บโอ้มีพระจันทร์ด้วย โอ้ไม่ใช่ดวงอาทิตย์นะคะดวงอาทิตย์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 ไม่ใช่พระจันทร์ดวงอาทิตย์ อ่าโอเค เลิศ สวย เยี่ยมอืมถึกใจ ครับอืมอืมอืมค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆชึบอืม ต้นไม้ขึ้นแล้วทีนี้ โอเค ต้นไม้ดอกไม้สวยๆ ชึบอืม ชึบโอ้ยสวยจังเลยลูก แม่แม่ เอฟ ซี ให้กี่คะแนนคะภาพนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะท่านใดสนใจทักข้อความมาได้เลยค่ะ จึงมาก